จ้าเพื่อนๆ เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นองค์ละ600นะคะ ราคาก็มีบอก อันนี้เป็นองค์สำเร็จของหลวงปู่ทวดนะคะ สุริยันราชาค่ะ เป็นเหล็กไหลชนิดสุริยันราชานะคะ600 บาท นี่ค่ะ พระปิดตา อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะคะเพื่อนๆ องค์เล็กๆก็มีจิ๋วๆ อันนี้เป็นเหล็กไหลอะไรเอ่ย น่าจะเป็นโกดปีค่ะนี่ องค์ละ600 บาท มาดูราคาองค์ละ 1,100 บาทนะคะ เหล็กไหลแก้วนะคะ นี่ค่ะ ราคา 1,100 เหล็กไหลแก้ว ส่วนนี้ก็เป็นพระผงธรรมดาค่ะ พระผงหลวงปู่ทวดนะคะ 400 บาท ราคาเช่าบูชา นี่300 บาท มาชมองค์ละ500ค่ะนี่ ปู่ทวด นี่เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะคะ นี่ค่ะ ราคาเช่าบูชา ส่วนนี้องค์ละ800มีกรอบให้ด้วยนะคะ กรอบลงยาให้ด้วย อันนี้เป็นเหล็กไหลทองปลาไหลนะคะนี่ เป็นองค์สำเร็จ ราคาเช่าบูชา800 บาท นี่ราคา 1,000 900นี่องค์ละ1,000ส่วนนี่ราคาบูชานะคะ อันนี้มี นี่รูปของหลวงพ่อสมพรนะคะนี่ เขาเรียกอะไรนะ เลเซอร์ นี่เป็นเหล็กไหลโกดปี องค์ใหญ่มากเลยค่ะ ราคาบูชา 3,000 บาท องค์ 2,000 ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ เงาดำสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อสมพร ด้านหลังก็จะแปะเหล็กไหล แล้วก็เบี้ยแก้นะคะ เหล็กไหลชนิดต่างๆค่ะ อยู่ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อเองเลยนะคะ แบบปู่ฤาษีค่ะ อันนี้สุริยันราชา สำเร็จองค์ปู่ฤาษี ราคาบูชา 900 บาท แบบนี้ก็มีนะคะ เป็นทองปลาไหลนะคะนี่ เช่นกันค่ะ ราคาบูชา 900 บาท ราคาก็จะมีติดให้ดูทุกองค์เลยนะคะ สำเร็จองค์เหล็กไหลโกดปี สำเร็จองค์ปู่ทวดนะคะ สำเร็จองค์พระปิดตาองค์ละ 1,000 บาท ลูกอมมวลสารเหล็กไหล ราคาบูชา199มาชมเหล็กไหลชนิดฝังค่ะ ฝังไว้ใต้แขน ก็ มีเยอะเหมือนกันนะคะ ใครชอบแบบรุ่นนี้ก็นี่ค่ะ องค์ยาวๆนี่เลยค่ะ ฝังไว้ใต้แขน อันนี้เป็นเงินยวง มีตะกรุดทองคำด้วยนะคะ ตะกรุดทองคำราคา 2,000 บาทนะคะ ปีกแมงทับก็มีค่ะ ใครสนใจฝังเหล็กไหลไว้ใต้แขนนี่เลยนะคะ ราคาค่ะ ต่อเม็ดนะคะ จะฝังสองข้างก็ได้ เงินยวงนี่ค่ะ 2,000 บาทพญาเหล็กไหลองค์ละพัน พญาเหล็กไหลนี่องค์เล็กนิดเดียวค่ะ ฝังทั้งทีต้ององค์ใหญ่ๆไปเลยค่ะ ฝังทั้งทีต้องจัดองค์ใหญ่ไปเลย นี่ฝังไว้ใต้แขน ราคาบูชาแล้วแต่ชนิดเหล็กไหลนะคะ ลูกอมโลกธาตุ องค์ละ299นี่199ค่ะ พาชมช้าๆทีละตู้ทีละตู้นะคะเพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆค่ะวันนี้ อันนี้พิมพ์ทรงไก่นะคะ ทรงหนุมาน พิมพ์ทรงเม่นนะคะ ก็จะมีบอกอยู่ค่ะ แบบใส่กรอบก็มีนะคะ ตู้นี้ ตู้นี้ แบบฤาษี 900 บาท นี่ค่ะ ดารา ราคาก็จะอยู่ตามกล่องเลยค่ะ 500 400 300 2,000 นะคะ เหล็กไหลแก้ว องค์ละ 1,000 ที่มาเคยดูครั้งก่อนก็หมดไปแล้วค่ะ หมดไปแล้ว อันนี้เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุด ส่วนมากก็เห็นแต่ผู้ชายค่ะ บูชาไปนะคะ
จำวัด ฮะ จำวัด
เป็นตะกรุด
จำวัด
นี่ค่ะ ราคา 500 บาทนะคะ แขวนเอวก็ได้ค่ะ นี่ราคา 800 บาท 800 800 นี่ 1,000 นะคะ 1,000 มาดูราคานี้ 900 บาท สนใจบูชาไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะมีค่า
อันนี้จะเป็นรูปองค์พระนะคะ หลวงปู่แพ้ว 400 บาท 300 ราคาติด ให้เช่าบูชาชัดเจนเลยค่ะ อันนี้น้ำมัน น้ำมันก็มีนะ น้ำมันว่านจักจั่น
ขอที่อยู่ค่ะ
อันนี้เป็นเงินยวงนะคะ อันนี้สำหรับห้อยคอ ตัวนี้ตั้งหน้ารถ1,000 บาทนะคะ
บนเขาหินซ้อน
นี่ 500แบบนี้ราคา5,000มีจิ้งจกสองหางด้วยนะ นี่มาดูนี่
ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฝังเหล็กไหลมาก่อน
อ๋อ
เห็นไหมที่ฝังไหม ตะกรุดเหล็กไหล ตู้นี้แต่ก่อนมีแบบ มันนี่มีบูชาน้อยจัง เหล็กไหลสุริยันราชา ตู้นี้ราคาย่อมเยา บูชาได้สบายๆนี่300ก็มีโอ้3,000
เก็บปลายทาง 1,000
ของนี้ 3,000ว่า300
ค่ะ
ชวดชมราคานะคะ เหล็กไหลที่เราจะฝังใต้แขนเนี่ย ปีกแมงทับตามราคาข้างละ ตะกรุดทองคำ ก็มีนี่ไงตะกรุดทองคำ
จะฟังไงไป
ฝังอันนี้ไป เคยฝังเนี่ย เมฆหมอกแล้วก็เงินยวง แล้วก็กุดปีองค์นี้มั้งเนี่ยเคยฝังเนี่ย มาดูนี่ สำเร็จองค์เนี่ย สำเร็จองค์หลวงปู่ทวด นี่เป็นเหล็กไหลกดปี นี่องค์ละ900ปู่ฤาษี แบบนี้มีให้เช่าบูชาองค์เล็กกว่านี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
มีเล็กสุดก็2,000
อันนี้เป็นโกดปี ราคาบูชา นี่องค์ละ600 บาท นี่องค์ละ1,000 1,100เนี่ย เหล็กไหลแก้ว เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ราคาบูชาเหล็กไหลนะคะ นี่ใส่พานไว้เลยค่ะ ใส่พานแล้วก็ บอกราคาบูชาเรียบร้อยนะคะ นี่500 บาท องค์เล็กๆนี้ทำไมมันน่ารักจังเลยเนี่ย อันนี้มีคนมาฝังเหล็กไหลด้วยค่ะ
น้องเอ๋ย น้องเอ๋ย น้อง ท้อง ท้อง
มาดูองค์หน้าตาแปลกๆ นี่เคยบูชาไปแล้ว องค์ละ900ค่ะ ปู่ฤาษีนะคะ
เคยส่งให้พี่
จ้าเพื่อนๆ นางน้อยบ้านสวนก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ พามาชมราคาบูชาเหล็กไหลแล้วค่ะ มีหลากหลายราคานะคะเพื่อนๆ มาชมมาดูกันได้ มีราคาบูชา ก็มีประมาณนี้นะคะ หลากหลายราคาค่ะ โทรสอบถามได้หมดนะคะว่า มีเหล็กไหลชนิดไหนมั่งพุทธคุณด้านไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ